สวัสดีครับวันนี้มาพบก,กับช่องฮากินเกษตรล่นทุ่งนะครับวันนี้ก็รับไก่สาวลงมาแล้วนะครับรับมาสิบตัวนะครับเดี๋ยวไปบอกวิธีการเลี้ยงให้ดูนะครับรับมาที่แรกนี่อาการนี้ออกนะครับน่าจะอยู่บนรถหลายวันสามสี่วันนะครับไม่ค่อยล่าเริงเท่าไหร่นะครับต้องให้น้าวิตามินก่อนนะครับให้กินสักสามสี่ชั่วโมงนะแล้วค่อยให้อา,อาหารมันกินอย่เตรียมน้ําให้มันครึ่งถังนะ ใส่วิตามินนะครับผสมให้กินก่อนให้มันกินไปเรื่อยนะครับประมาณสามสี่ชั่วโมงให้ไก่ล่าเริงก่อนนะครับแล้วค่อยให้อาหารมันไก่ก็เริ่มปรับสภาพตัวตอนนี้ครบนะครับสามสี่ชั่วโมงเราก็เตรียมอาหารให้มันนะครับแล้วก็ยาฆ่าเชื้อด้วยนะครับ เราเตรียมยาฆ่าเชื้อให้มันด้วยนะครับให้กินสักประมาณสักห้าวันนะครับติดต่อกันเลยห้าวันการโรคบาดโรคไรที่ตามมากับไก่นะครับนี่วิตามินก็กินไปเกือบหมดนะครับเหลือไม่เยอะแล้วทิ้งไว้สามสี่ชั่วโมงกินเกือบหมดเลยไก่เริ่มเห็นอาหารนะครับตอนนี้ก็เริ่มกินอาหารได้แนละ้ว ตอนนี้ไก่ก็เริ่มเห็นอาหารแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มกินเยอะขึ้นเริ่มมารุมกันกินแล้วนะครับไก,ก่ค่อยๆร่าเริงขึ้นนะปรับตัวขึ้นอยากให้เชื้อเราก็ใส่ไว้ให้นะครับใส่ไว้ครึ่งครึ่งถังให้กินแค่วันนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเราค่อยใส่ใหม่ผสมใหม่ไก่ก็เริ่มกินอาหารดีขึ้นนะครับอยากให้กินวิตามินเข้าไป ไก่ดูแบบล่าเริงขึ้นมานะครับแต่ที่แรกอิดโรยถังน้ำใส่ใส่นั้นก็เป็นยาฆ่าเชื้อนะครับใส่ไว้ครึ่งถังให้ไก่กินก่อนพรุ่งนี้ค่อยผสมใหม่นะครับอาหารนี้ให้กินไม่ต้องกําหนดกําหนดเลยนะครับให้กินไปเลยจนกว่าไก่จนะไข่แล้วค่อยกําหนดให้ไก่กินตัวละขีดก,กว่ากว่าตอนนี้ให้ไก่กินแบบเต็มที่เลยนะครับ ก็รสร้างตัวก่อนใครมีอะไรดีๆมาแนะนํากันได้นะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของะที่ผมเคยเลี้ยงมายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค <at> ์กดแชร์ด้วยนะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับไก่ให้ดูนะครับลาด้วยแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ